สวัสดีค่ะพบกับชมพูกันนะคะวันนี้ชมพูนะคะจะมา เนี่ย จะมา ห้าอันดับสกุชี่ที่ชอบนะคะของเพื่อนนะคะไปดูสกุชี่ อันดับที่ห้าเลย อันที่ห้าจะเป็นสกุชี่ นี่ค่ะ แยมโรมิเนียนค่ะ สองตาค่ะ นี่นะคะก็จะมีแท็กด้วย อันดับที่สี่ไปดูกันเลย ขวดนมไอบูมค่ะ ไปดูอันดับที่สาม ขาไก่อีลิกนะคะ อันดับที่สอง อันนี้คืออะไรเนี่ย
องุ่นไอบลูม
องุ่นไอบลูมค่ะ อันดับที่หนึ่งของเรา เห็น นี่ค่ะ อันนี้คือสกุชชี่อะไรคะเนี่ย
เบสซอฟต์โรส
เบสซอฟโรสนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะสกุชชี่ทั้งหมดนะคะ ของเพื่อนเรานะคะ ที่เราชอบนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เอาวนได้ ค่ะวันนี้ชมพูนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้านล่างคำว่าติดตามให้ชมพูด้วยนะคะ
ไม่ได้ ไม่ได้
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ